สวัสดี FC ทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพจะได้เล่าเรื่องบาปบุญ ซึ่งเป็นบาปเป็นบุญ มีกทาชายคู่หนึ่งเป็นเพื่อนกัน ทุกวันเขาเป็นนายพราน ออกล่าเนื้อทุกวัน ออกล่าเนื้อมาเพื่อจะมาแลกเป็นข้าว เป็นปัจจัย ทั้งสองออกไปล่าเนื้อกัน ออกไปล่าเนื้อป่า ล่าป่าล่าเนื้อทุกวันละ ทั้งเนื้อทั้งปลาพากันออกเดินทางไปหา ถ้าไม่ไปวันไหนก็ไม่ได้กิน ครอบครัวลูกเมียอยู่ทางบ้านก็คอยยิน ถ้าสองคนนี้ออกไป เขาก็มีหวังว่าจะได้กินอาหาร จะได้มีเนื้อไปขาย มีปลาไปขาย ให้ชาวบ้านเขาได้กินได้อยาก วันหนึ่งเขาก็เดินไป ทั้งสองละเข้าป่าไปหาล่าเนื้อ ล่าเนื้อ ได้เนื้อมาสมควรมันก็แบ่งกันไปเพื่อนกัน เพราะมันเป็นเพื่อนกันสองคนกทาชายนี่ แบ่งกันไปแล้วก็ไปแลกข้าวแลกปลา แลกเนื้อแลกปัจจัยแลกเงินทองมาใช้สอยตามอัธยาศัยของชาวบ้านป่าบ้านดอนหากินหาอยาก เขาก็พากันไปทุกวันเพื่อจะได้มายังชีพของครอบครัวของใครของมัน วันหนึ่ง ชาวบ้านก็มาได้ทำการเป็นทำเป็นบุญเป็นกุศล ทางบ้านจัดงานเป็นบุญกุศลขึ้นที่วัด แล้วก็ตะเตรียมเตือนกันเรียกกันไปเรียอะไรตามปัจจัยตามได้ตามมีตามเกิดมาทำบุญทำกุศล แล้วก็มามีพระมาเทศน์แสดงอานิสงส์ให้ฟัง ให้กันฟังทุกวัน ให้ฟังกันไปเรื่อยๆไป วันนั้น อีกชายคนหนึ่งก็ไปฟังธรรมที่วัด ไอ้ที่เพื่อนคนหนึ่งก็ออกไปหาล่าเนื้อ ถ้าไม่ไปก็ลูกเมียก็จะไม่ได้กินไม่ได้อยาก คิดอยากจะไปทำบุญเหมือนเขา แต่ไม่มีเวลาที่จะได้ไปทำบุญ เพราะว่ามันเป็นคนยากคนจน หากินอยู่ตามภาษาชาวบ้าน อีกคนที่ไปฟังธรรมนั่น ใจก็นึกคิดถึงจะไปล่าเนื้อล่าปลาล่าสัตว์ เห็นเพื่อนไป ถ้าเพื่อนไปเขาก็คงจะได้มาให้ลูกให้เมียเขากิน เรามาฟังธรรมอยู่นี่ ลูกเมียของเราคงจะไม่ได้กินได้อยาก ต่างคนต่างคิด ไอ้ที่คนที่ไปฟังธรรมนั้นก็คิดอยากจะไปล่าเนื้อ คิดอยากจะไปทำป่า หาเป่าหาปลา หาทำหาฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อีกคนที่ไปที่ล่าเนื้อล่าปลานั่นคิดอยากจะมาทำบุญอยากมาฟังเทศน์ฟังธรรม คิดว่าถ้ากูไม่มาหาเนื้อหาปลากูก็จะได้ไปฟังธรรมฟังเทศน์คงจะได้บุญได้กุศล แต่เพื่อนมันที่ไปฟังธรรมนั่นมันคงจะได้บุญได้กุศลมาก ต่างคนต่างคิด ไอ้เพื่อนคนที่ไปทำบุญก็คิดอยากไปกล้าเนื้อ ไอ้คนที่ไปล่าเนื้อนั่นก็คิดอยากจะมาทำบุญ คิดไปคนละมุมละแง่ละตาย คิดไปคนละมุมละแง่ละทาง
ทั้งสองคนคิดไปคนละมุมคนละแง่
คนที่ไปทำบุญนั่นก็คิดอยากจะ
ไอ้คนที่ไปฟังธรรม
ไปทำทานเขาที่เหมือนทาน
ก็อยากคิดถึงจะอยากจะไปล่าเนื้อ
ต่างคนต่าง ไป
ไอ้คนที่ไปล่าเนื้อก็คิดอยากจะมาฟังธรรม
ไม่คิดไม่อยากอะไรทั้งนั้น
ต่างคนต่างคิด ทั้งสองคนไปคนละที่ไปคนละมุม ไอ้คนที่ไปฟังธรรมก็ตายไปตกนรก ไอ้คนที่ไปล่าเนื้อตายไปก็ไปขึ้นสวรรค์ เพราะผลกรรมไม่เหมือนกัน คนที่ไปล่าเนื้อนั่นก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นขอฝาก FC ทั้งหลายเป็นอย่างไรขอให้เก็บ
เห็น เป็นอย่างไร
ขอให้ FC ทั้งหลาย
มีความอะไรจงคิดเสียว่า เรามาทำบุญวันนี้หวังจะได้บุญได้กุศลได้ผลทาน ถ้าถูกแก่อย่างไรขอฝากกับ FC ท่านทั้งหลาย จงฝากเพื่อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดใจให้บ้าง ขอฝากในสมบูรณ์ชะแนลด้วยวันนี้ สวัสดีเจริญพร